เห็นไหมครับ อันนี้คือ เราตัดละ เราตัดเดี๋ยวเราจะไปปลูก1กอเราใช้แค่3ตาก็พอกอละ3ตาและทีนี้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำคลิปให้พี่น้องดูว่าการปลูกยังไงระยะเท่าไหร่อันนี้หลังจากนี้ที่เราได้แล้วปุ๊บเราก็จะเอามาแช่น้ำยา
คือในส่วนของวิธีการตัดท่อนพันธุ์อ้อยที่เราจะนำไปปลูก
ถูกต้อง ใช่
ค่ะแล้วก็ตัดแบบนี้
คือเราหลังจากที่เราคัดเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาตัดอย่างนี้นะ
แล้วจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องมีเครื่องตัดแบบนั้นหรือว่ายังไง
ไม่จำเป็นบางคนนะครับถ้ามีเขาเรียกว่ามีมีดเนาะ
เพราะบางทีพี่น้องบอกเอ้ยไม่มีเครื่องมือแบบนี้เราจะตัดยังไง
นี่ครับ
<laughs> ผู้การจับชักเสียวเลย <laughs> ควงมีดเมื่อกี้ อันนี้คือพันธุ์ที่เราคัดมานะคะ
ใช่ พอเลย ดังนั้นพี่น้องเวลาพี่น้องอย่าไปตัดตรงนะครับถ้าตัดตรงนี้แตกต้องตัดเฉียงอย่างนี้นะฮะตัดเฉียงคือต้องหามุมตรงนี้วางไว้ไหม ทีเดียวนะ ให้ตัดกึ่งกลางอย่าไปเสียดายอย่าไปตัดอย่างนี้ให้ตัดอย่างนี้เลยให้ยอมเสียทั้งหมด นะ ค่อยๆตัดเดี๋ยวความชำนาญมันจะเกิดใหม่ๆก็ต้องเล็งนิดนึงเห็นไหมสักพักเดี๋ยวเห็นไหมมันจะพอดีนะ ไม่ต้องฟันแรงเดี๋ยวพี่น้องก็จะรู้จังหวะมัน
นี่เขาเรียกว่าหนึ่งข้อตาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เนี่ย เห็นไหมฮะ เริ่มเชียนละนะ ใหม่ๆก็ จนกว่าพี่น้องจะไม่ได้ละโอเคพอละอันนี้ทิ้งไหมอันนี้จะทิ้งก็ได้ แค่นี้และอันนี้เอาไปบ่มไว้กันแหละครับเดี๋ยวเราจะสอนว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องทิ้งก็แช่ได้แล้วเราเอาไปบ่มไว้เผื่อตรงไหนไม่ขึ้นเราเอานี้เป็นตัวสำรองได้นี่คือตัวสำรอง นะเห็นไหม อย่างเงี้ยก็เหมาะไหม กำลังแทงเด็เนี่ยอันนี้คืออายุน้อยอายุน้อยนะอายุน้อยดูตุ่มนะตุ่ม นะ เห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยจะงอกช้าอย่างเงี้ยจะไวกว่า
ไหนคะ เดี๋ยวขอดูอันที่งอกช้าหน่อยค่ะ
นะฮะ
เมื่อกี้กล้องใส่เลย
นี่ไง เนี่ย ที่งอกช้าๆนะ
เพราะอะไรคะมันถึงงอกช้า
เพราะว่าหนึ่งเขาเจอแดดเจอลมเยอะแล้วเขาพร้อมที่จะงอกช่วงนั้นแต่นี่เลยเวลาไงเขาดังนั้นเราต้องเอามาแช่น้ำยาและจะใช้เวลาประมาณ14วันถึงจะแทงออกขึ้นมา อันนี้ประมาณ7วันแทงละนะอันนี้คือเหมือนว่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมกว่าความแรงเขาพร้อมกว่าอันนี้คือเขาพร้อมก่อนแต่ว่าโดนแดดไงเขาต้อง save ตัวเองนะ ตรงเนี้ยที่เนี่ยหุ้มอันนี้คือพร้อมที่แต่จะแตกนะอันนี้คืออ่อนกว่าดีกว่านะโอเค นี่คือพี่น้องจะใช้อย่างนี้ก็ได้เนาะแค่คือ
มีด
พยายามหามีดแล้วก็เหลี่ยมเขียงนะตรงนี้เขียงหรือว่าตัวรองเนาะก็อย่างนี้ก็ได้ค่อยทำไปเนาะทำไป ไร่นึงจะใช้ไม่เยอะเพราะว่าเราจะใช้ระยะห่างคือเมตร50เมตร50คูณเมตรนะและระหว่างเมตรเราก็ใส่ไป3ตา แค่นี้นะใส่ไป3ตาแค่นี้
เดี๋ยววิธีการปลูกเราจะ
เดี๋ยววิธีการปลูก
ลงรายละเอียดอีกทีค่ะ
ผมจะให้รายละเอียดอีกทีนึงอันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อันนี้คือวิธีการตัดท่อนพันอ้อยที่เราจะนำไปปลูก
ครับผมโอเค
ค่ะที่เราตัดเครื่องไปเมื่อก่อนหน้านี้สักครู่นี่คือเป็นเครื่องยังไงคะ
เครื่องไฟเบอร์เครื่องอย่างนี้
อันนี้เราก็เก็บแยกไว้ก่อนนะคะ
ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ที่เราตัดเหล็กเป็นจากใบตัดเหล็กก็มาเป็นวงเวียน14 นิ้วนะเป็นวงเวียน14 นิ้วก็ตัดได้เลยแต่ต้องฟันห่างอย่างนี้นะฮะให้มาเอาความละเอียดให้ฟันห่างยิ่งห่างยิ่งดีเนาะใช้ไปโอเคจบ
แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
ระมัดระวังแต่หรือว่าจะใช้ตรงนี้ทุกอย่างระมัดระวังหมดเนาะต้องมีสมาธิเนาะต้องมีสมาธิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ